แอล สี่เจ็ดบุกป่าแล้วทุกคน ปรับฐานล้อมาด้วยใบผานขนาดใบยี่สิบหกนิ้วนะครับแหม่ไหวไหมโอ้ย แล้วยิ่งเราอัพฐานล้อเราก็ไม่รู้ว่าเราจะตั้งผานเข้าสูตรหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะลองตั้งดูนะครับ เอ้า ลองสุดท้าย แม่ หลังจากที่ สี่เจ็ด ต่อฐานล้อนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปดูแปลงเราจะพา สี่เจ็ด ไปตะลุยงานไถทุกคนเราก็ไม่รู้ว่าจะไถผานเจ็ดหรือผานสี่เดี๋ยวเราจะต้องออกไปดูงานก่อนนะครับเพราะว่าต้นไม้สูงขนาดเนี้ยแล้วผานเจ็ดผมก็เป็นใบยี่สิบหกแต่ที่เราอยากรู้คือเราอยากรู้ว่าหลังจากที่เราต่อฐานล้อมันจะไถได้หรือเปล่านะหรือว่าเราจะต้องถอดฐานล้อออกแล้วกลับมาเหมือนเดิมเดี๋ยวเราต้องไปดูกันครับ มันก็ไม่ได้ลุกอะไรมากมายดินก็ยังไม่ได้แข็งนะทุกคน ไถปิดร่องแต่ว่าล้อของเรามันฉีกไม่รู้ผานของเราจะสาดกลบโคลนหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาดูกัน ถ้าไถได้ก็สุดยอดแต่ถ้าผานเจ็ดไถไม่ได้เราก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นผานสี่นะทุกคน โอเคครับอย่ารอช้าเดี๋ยวเราไปเอารถกันเลยทุกคน เอาละครับตอนนี้เราได้กลับมาใส่ผานเรียบร้อยซึ่งผานชุดนี้จะเป็นใบยี่สิบหกนิ้วทุกคนนี่ ซึ่งเรียกได้ว่าแบกน้ำหนักกันเลยทีเดียวนะครับแล้วยิ่งเราอัพฐานล้อเราก็ไม่รู้ว่าเราจะตั้งผานเข้าสูตรหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะลองตั้งดูนะครับ ตั้งผานเดี๋ยวเราก็ขยับ โซ่มาฝั่งนี้หน่อย หมดแล้ว ได้แค่นี้นะครับไม่รู้ว่ามันจะไถได้หรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปลองดูกันนะ <laughs> นี่ส่วนฝั่งนี้ ขัน ทุกครั้งที่ขันโซ่ขอให้ยกผานขึ้นนะครับเพราะว่า center ของโซ่อะเวลาขึ้นมันจะตึงแต่เวลาลงมันจะหย่อนนะ นะครับตอนนี้เราลงผานเรียบร้อยที่ทุกคนมาดูเมื่อเราลงผานนะเมื่อกี้เราขันตึงแล้วนะแต่เมื่อเราลงผาน ข้างขวามันจะหย่อนนะถ้าของใครของใครข้างขวาหย่อนนะครับเวลาลงผานนั่นคือปกติทุกคนไม่ได้ center เพี้ยนแต่ถ้าพอขึ้นหย่อนพอลงตึงแสดงว่า center เพี้ยนนะครับเราต้องทำรูตรงนี้ใหม่ให้มันตรงกับแขนลาก ส่วนแขนกลางเดี๋ยวเราค่อยไปปรับตั้งในแปลงนะครับแล้วก็ weight มาดู weight ส่วนวิธีของ weight นะครับผมก็ตั้งไปตรงกับเสาหลังคาเลยนะทุกคนดูนี่แล้วก็สปริง weight ค้ำยันนะครับเดี๋ยวเราจะไปไถกันดูว่ามันจะไถได้ไหมทุกคน เอาละครับทุกคน แอล สี่เจ็ด ปรับฐานล้อกับใบผานยี่สิบหกนิ้วนะทุกคน แม่ดูฐานล้อกว้างนะครับกว้างจริงๆด้วย ใบผานกินไม่หมดอ่ะกินได้ครึ่งดอกนะแต่ผมว่ามันดีนะการทรงตัวมันดีครับ แหมล้อกว้างจริงๆ การทรงตัวดีอะทุกคน เพราะมันกว้างกว่าผานนะผมว่านะ แต่ด้วยใบผานยี่สิบหกนิ้วใหม่ยกชุดนะครับแล้วก็ใบเวทใหม่ชุดคัดท้ายสปริงใหม่ทำให้เราไถตรงนะทุกคน เนี่ยครับทุกคน L สี่สิบเจ็ด ปรับฐานล้อข้างละสี่นิ้วบวกกับใบผานยี่สิบหกนิ้วช่างเป็นอะไรที่ลงตัวจริงๆเลยครับการทรงตัวดีนะครับไถผมว่าก็ไม่ยากแล้วใบผานก็กบร่องล้อได้ดีนะครับปรับทั้งสี่ล้อนะครับข้างหลังต่อไปข้างละสี่นิ้วส่วนข้างหน้าก็กลับกระทะล้อนะครับ แหมเป็นอะไรที่แจ่มมากเลยทุกคน นี่แล้วดูผลงานนะครับแหมสวยงามจริงๆ L สี่เจ็ดบุกป่าแล้วทุกคน ปรับฐานล้อมาด้วยใบผานขนาดใบยี่สิบหกนิ้วนะครับแม่ ดูคนกินดีจริงๆ ชนไปแล้วครับข้างหน้าชนไปแล้วโอ้ย ไปถ่ายไป แม่ฐานล้อกว้างตรงตัวดีจริงๆครับ ฟ้าขนาดใบผานยี่สิบหกนิ้วสบายเฉยอ่ะทุกคนดู แม่ที่เอียงที่อะไรก็ไม่ต้องกลัวนะครับทีนี้ แต่ก็อย่าประมาทครับทุกคน <laughs> ความไม่ประมาทดีที่สุด บุกไปแล้ว อือหือ แม่โอ้แม่เจ้า เนี่ยเนี่ยระวังระวังไม้ระวังไม้มันเสียบติดใต้ท้องอยู่ นี่อันนี้ออกกัน เอ้ย นี่ครับใส่ที่แบบนี้ต้องระวังเลย เอาละครับเหลืออีกร่องเดียว ใส่เลยตั้งตั้งจานเลยตั้งจานไปเลย นี่เป็นแบบนี้ต้องตั้งจานตั้งฐานไปเลยครับ อืมบุกไปแล้ว นี่ที่ย่าหนาหนาใบยี่สิบหกนิ้วแม่ ตรงไหนไม่ลงก็ถอยมาซ้ำนะครับมาตรฐานต้องมาก่อน แม่โดนที่ลกก็แล้วทุกคน ดูนี่ผมยืนนะ หัวเข่าอ่ะ นี่รู้จักเปลี่ยนเกียร์ครับถ้าที่ยากก็เกียร์กระต่ายหนึ่ง ไม้ แม่ลงหรือเปล่าโอ้โหยังไถลงนะใบยี่สิบหกนิ้วนี่ แม่สุดจริงๆ เอาละครับทีนี้ที่ที่มันเหลือเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ทุกคนเห็นไหมตรงนี้มันแคบแล้วนะ นี่ครับจากตรงนี้แคบเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราจะพลิกขึ้นนี้มันไม่สวยทุกคนมันเป็นร่องเดี๋ยวเราจะให้น้องมันถอยหลังแล้วมาเก็บตรงนี้นะครับบริเวณนี้เราจะทำให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ไป นะครับตรงนี้พลิกไปทางเดียวกันนะมันจะดูสวยกว่านะครับถ้าเกิดว่าเราไถเป็นร่องขึ้นมาเดี๋ยวมันจะเป็นคูตรงนี้อีกทีหนึ่งมันจะไม่สวยทุกคน บุกมันแล้วบุกมันแล้ว นั่น เห็นตรงนี้ไหมตรงนี้มันไม่มีต้นยางแล้วไถเลยถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเดินหน้า นี่ครับตรงไหนยางขาดก็ถอยเก็บไปเลยทุกคน ได้ตั้งลำเลย ตรงเลย นี่ครับถึงมันจะไม่ค่อยลงก็ไอ้แบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหญ้ามันก็ตาย แม่สุดยอดจริงๆ โดนใจเลยผมคิดไม่ผิดเลยที่เปลี่ยนใส่ใบผานยี่สิบหกนิ้วทุกคนแล้วก็ปรับฐานล้อ เอาแล้วทุกคนชนแล้วไปไป ไป ชนชน ไหวเปล่า แม่ไหวไหมเอาไว้ แฟนเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งไป นี่ครับกินดีจริงๆแต่ก็หนักรถเป็นบางทีทุกคนเพราะว่ามันมีต้นไม้ด้วยครับ อืม เอ้า ลองสุดท้าย แม่ เอาก็ไป โอ้โห แรงจริงๆ แม่มันหนักกับต้องขุดต้นลูกยางด้วยทุกคน อืมเนี่ยครับ สุดยอดแห่งความมันของ L สี่ เจ็ดศูนย์แปด โอเค เอาละครับสุดท้ายเราต้องเก็บหัวงานแบบนี้นะ นี่ทุกคนก็จะเห็นไหมหัวงานที่เราไถ อ่าตรงตรงหัวงานที่เราไถไม่ดีเราก็ไถตัดแบบนี้ทีนึงแล้วก็จบงานเลย นี่ครับจบงานไถเก็บหัวงานแล้วมันจะดูเรียบร้อยครับทุกคน เห็นไหมที่ที่เราไถแบบ ไม่โดนอ่ะอืม นี่ครับมันก็จะดู สวยเสมอนะครับ เนี่ยโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มาเทสรถนะครับหลังจากที่เราใส่ ตัวต่อฐานล้อเข้าไปแล้วก็มาด้วยใบผานยี่สิบหกนิ้วนะครับซึ่งใช้ได้จริงๆทุกคนใช้ได้ถือว่าไม่หนักรถนะครับกระต่ายสองยังไถได้สบายแล้วก็พลิกหญ้าดีมากเลยนะครับทุกคน สนุกสนานแล้วก็ได้สาระความรู้ไปด้วยนะครับคลิปนี้ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับทุกคน เสร็จแล้ว เข้าใจหน้างานน้องไม่ดีนี่ เออนะเดี๋ยวต่อนะ